บอกวันที่16นะหลวงพ่อ นิมนต์5รูปนะไปฉันข้าวที่นู่น ไป16กับ17
บ้านใครอ่ะ
บ้านโยมเพื่อนของโยมที่อยู่นั่น
ไม่ใช่พ่อตาย
โยมก็ได้เพื่อนของโยมก็ได้
นะ
เพื่อนของโยมก็ได้
หลวงพ่อตามสบายนะไม่ต้องเกรงใจนะ
นิมนต์
เข้าห้องน้ำเลยได้หมดเลยของหมดเลยได้หมดเลยไม่ต้องขอนะ
ครับผม
เดี๋ยวเขาจัดการให้หมดเลยใส่กันเรื่องเครื่องบินเรื่อง โรงแรมแล้วพักโรงแรมคืนแล้วก็กลับ ก็หวังนะ
คุณครับมีหนังสืออีกไหมครับ
มี
มีนะมีครับคุณครับ
ท่านครับ เข้าไปไม่ได้ เข้ามาใกล้ๆพระเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย เข้ามา ใกล้
โย โสภะคะวารังสัมมา สัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์
ตรัส
รู้เองโดยชอบแล้ว สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์คือผู้ทรงธรรมวินัย ซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นใด เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเล ยะตาระหังอาโรปิเตหิยวิภูชยามะ ข้าพระเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระ ภาคเจ้า พร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ข้าพระเจ้าได้ยกขึ้นประดิษฐานไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้ สาธุโนภันเตภควาสุจิระปรินิพุโตปิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ปรินิพพานนานแล้วก็ตาม ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่สาธุชนทั้งหลาย ปัจฉิมาจนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกตาปนาการปูเตปฏิคันนาตุ ขอจงรับเครื่องสักการะบรรณาการ ของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ด้วย เพื่ออนุเคราะห์แก่ประชุมชนผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วย อามากังกีสารตังหิตายาสุขายะ เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเถิดนะหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบ
ได้โดยพระองค์เอง
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
5 10
วาคาโต
14 16
ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว
เย็นกับ
ธัมมังนามัสสามิ ข้ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม
ที่ออสโลเลย
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
14
ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ มาตา
ปิตุคุณังอะหังวันทามิ
ข้าพระเจ้ากราบวันทา
บิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ
ครู ปัชฌายาจาริยคุณังอะหังวันทา
มิ
ข้าพระเจ้ากราบวันทา
ครูปัชฌาอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ
อันตยังพุทธเจ้าภะคะโตอุปานมกาลังกโลมเท
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตรัสรู้ชอบ
ได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต
ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โด พระองค์เอง
อันธมยังพุทธานุสตินยังกโลมาเส
ตังโฆ ปนะภะคะวันตังเอวัง
กัลยาโนกิติสัตโต ทุกขโต ก็เกียรติศัพท์อัน
งามของ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
นั้น
ได้ตรัสไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน
เป็นผู้ถึงพร้อม
ด้วยวิชาและจรณะ สุคโต
เป็น
ผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู
เป็น
ผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธัมมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึก
ได้อย่าง
ไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ
เป็น
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์
ดังนี้
ท่านธรรมยังพุทธา ทิกิติงกโรมาเส
พุทธวาระหันตวรตาทิคุณาธิยุโต
พระพุทธเจ้า
ประกอบด้วย
คุณ
มี
ความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุตตาภิญาณกรุณาอิสมาทัตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์
โพเทสิโยสุชนะตัง
กวรังวสุโล พระองค์ใด
ทรงกระทำ
ชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังธรรมรนังศิรสาชิเนตัง ข้าพระเจ้า
ไหว้พระชินสี
ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียง
เก้า พุทโธโยสัพพปานินางสรณังเขวมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย พุทธานุสติทานังวันตามิตังสิเรนะ ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเก้า พุทธัสสะหัสมิตาโส พุทโธเมสามิกิสโล ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขสกาตาจวิตาตาจอิตาสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสะหังนิยาเตมิตริยันชีวิตังจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันนันโตหังจริสามิพุทธัสเสวสุโตทิตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวะเจนะวะเจยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธมานิยังปุญญังปสุตังอิตา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดใน